สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาลง พามาลงทะเล มาหาเบิ่งอันผักอันปวยเล้งกับผักอันคะน้าทะเลเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มา มา มาพ้อต่อหน้าแล้ว ย่างเป็นกิโลกว่าสิพ้อต้นหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนง่อม มาเบิ่งกันเลยจ้ะ พุ้นต่อหน้ากัน ผักปวยเล้ง หรือผักโหมทะเลนั่นเองเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งเลยจ้า เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ฮอยเขามาเตะถิ่ม ตาซังเอาไป <laughs> พากันมาหาเหยียบเตะหาเตะถิ่มฝรั่งแหม เขาเจ้าบ่ฮู้จักกินคือว่าเนาะจ้ะเนาะ อีพวกเธอนี่ คักอยู่พุ้นนะ เบิ่งแหน่ เตะพังเตะแตกหมด เฮ็ดไปทั่ว จักกินแล้วยังมาหาเตะเลยต่างหาก โอ้ย มันเหี้ยใส่ไปกินเอง พวกเจ้าบ่ได้เตะดอก ข้อยสิบอกให้ ข้อยสิตัดเอาเนี่ย พวกเจ้ามาเตะตอมันโลด ฟังเสียงเพิ่นกำลังกรอบๆ บ่เก็บบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็พากันเจ้าพากันมาย่างทะเลก็มาหาเตะถิ่มเตะแตกหมด ตัดให้เพิ่นแตกดีแล้ว พู้นความอวบของเพิ่นน่ะ สิมาเตะก็มาเตะโลด เตะตอมันบัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ บ่เอาซะได้ติ ความสวยงามของเพิ่นนะเอ้ย สิมาเตะก็มาเตะโลด สิตัดให้เหลือแต่ตอม <laughs> มักเตะคักบ่ ของเขากินน่ะมาหาเตะถิ่ม แม่นี่จ้ะ เด็ดโอกาสเพิ่น การได้อวบๆก็เด็ดเอา สุดยอดเลยนี่ กอนี่ จมดินอยู่พี้ หลีกไปในหญ้า นี่สวยสิตัดเอาคะน้าทะเลไปกิน โอ้ย ตัดลงไปทางใด ตัดบ่ถืกคะน้าทะเลเลยบ่ขาดบ่ ตัดถูกหญ้ามันก็จั่งซั่นตั๊ว จ้ะ เอ้ย เฮ็ดคะน้า เอ้ย เฮ็ดราดหน้าทะเล ละไอ้คะน้า ราดหน้าไอ้คะน้านะจ๊ะเนาะ พุ้น สุดยอดเลย จะดูกอนี่ กอนี่กำลัง กอนี่อวบๆ อันเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ ขอยอดนี่ซะ มันยอดนี่มันสวย พวกนั้นเอาไว้ พวกนี้เอาไว้ แต่ว่าอันนี้ขอ อันนี้ขอจ้ะ คะน้าทะเลสมซื่ออีหลี มีแต่ขี้ทราย เบิ่งแน่พุ้น พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพุ้น เฮ้ย ฟ้าวกิน คันมันอวบไป กำลังอวบๆ ส่ำนี้ให้รีบมาตัดไปกินโลด เพราะว่าคันมันโตเต็มที่แล้วมันขมจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันขม เรื่องของเรื่องน่ะ สุดยอดอีหลี งามแล้วจ้ะเนาะ ถ่ายรูปเล่นให้ยึกๆ ยักๆ อยู่นะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด สวยงามจริงๆ พุ้นน่ะ เฮ้ย เลิศอีหลี ไปจ้ะ ไปหาเบิ่งผักอย่างอื่นต่อ พอเพิ่นไว้ส่ำนั้นล่ะ เอ้า อันนี้มาจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายอด หลายอยู่จ้ะ อันนี้จอยคอนี่ อีมีดมันตั้งขี้พุ้นน่ะ เสียดายเขาเจ้ามาเฮ็ดเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากอ อันนี้เขาเจ้าก็เตะเด้นี่ นี่สิเอาอันนี้ไปพร้อม แต่ละต้นสาดเพิ่น ใส่ลูกกอนี่ เอากอนี่ไปนำจ้ะ กอนี่เอาไป ยอดนี่บ่แม่นกอ เขาเรียกยอดจ้ะ มาซะ ที่จริงน่ะอยากเก็บคักกว่านี้อยู่ แต่ว่าเอาไว้จ้ะ มื้อหน้าเฮาจะได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเล็มเนาะจ้ะเนาะ ก็งามทรงงามแต่นี่ หนึ่งยอด สองยอด สามยอด สี่ ห้ายอด โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่อวบๆ งามๆ เด้นี่ ที่จริงก็อยากได้อยู่เด้นี่ ขอซะซั่น ตัดตั้งใดล่ะ ไอ้ขอซะนี่ ใบเก่าใบแก่เพิ่น อวบๆ สวยๆ จ้ะ พอแล้ว ไปหาเก็บผักปวยเล้งตีตัว เพิ่นไว้นี่ล่ะ พุ่นเหลือหลายอยู่พุ่น มาเบิ่งผักปวยเล้งหรือว่าผักไอ้หมทะเลของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ใบแก่เพิ่นออก ตัดให้เพิ่นแตก มันแม่นหยังดอก จะได้มาเก็บเทื่อหน้าอีก ลักษณะท่าทางของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผักปวยเล้ง เกิดอยู่ตามทรายตามทะเล หักตัวนี้ละนาดยอดเจ้าก็ได้ จิกขึ้นมา ปลูกใส่บ้านมันก็สิ จักสิเกิดบ่เกิด เดี๋ยวสิลองเอาเสียมไปไว้ปลูกใส่บ้านอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เสียมมาขุดเอา ลองไปลองเบิ่งจักกอสองกอ จะมันเกิดนะจ๊ะเนาะ จิ้มเอาตัวอ่อนๆ อวบๆ สวยๆ นะจ้ะ ไปหาต่อเจ้ามันมีอีก อยู่ใต้ท้องเรือเขาเจ้า โอ้ย ตาย น่าจะสับลาบอยู่พุ้นนะ โอ้ย จังใดจังสิได้ เพีย ไม่ มันอีกงามขนาดอยู่ข้างในนี่ ป๊าด ที่ตัว เฮ็ดจังใดจังสิได้ พ่อแม่พี่น้องพุ้นนะ งามขนาดอยู่ใต้ท้องเรือนี่จ้ะ ตัดถืกบ่ล่ะ ใต้ท้องเรือมีแต่อันยอดงามๆ พุ้นนะ บ่เอาได้จังใด โอ้ย เจ้าขอจกก่อนเด้อ เบิ่งแหน่จ้ะ ไปงัดเอาจกเอาอยู่ใต้ท้องเรือ เพิ่นเอาเรือคว่ำไว้พุ้นน่ะ ต่อหน้าจอยพุ้นน่ะ กอหนึ่งเบิ่งแหน่พุ้น จอยสิไปงัดเอาคือเก่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น อุ้ย สุดยอดอีหลี เขียวงามเนาะ มีกอตัวนี้ จังใดจังใดนี่ พุ้นน่ะ ท้องเรือไปได้ก็หาจกกิน ก็บ่เห็นคัก นี่ นี่ ใส่ท้องเรือนี่นะ ออกมาเด้อ พุ้นน่ะ ที่เอาใบแก่เพิ่นออก สวยคักจ้ะ ขาดน้ำซะแล้ว ก็เลยยอดก็เลยแห้งแหกเหี่ยว อยู่ใต้ท้องเรือพี่นะ เจ้าก็อึดหม่องคว่ำเรือเอาละหายอายเอ้ย โอ้ย บ่ได้กินดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่องบ่เห็น เขาเรือคว่ำทับไปปานใดก็เห็นคนน่ะ สร้างว่า <laughs> ว่าเจ้าของ สวยๆ อวบๆ นะจ๊ะเนาะ นี่ นี่นะ นี่คือตั้งแต่ก่อนนี่ ใบแห้งก็ติดออกมานำ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โพดแล้ว เขาขวำไว้ปานใดก็ไปนำจกกินของเขา มันจะคักแน่แท้ก็ยังว่า ไปหาต่อจ้ะ เลือดอยู่เห็นว่าก็ได้นะจ้ะ กอน้อยๆ เพิ่นได้เต็มอยู่พุ้นน่ะ กำลังเกิด เบิ่งนั่น สุดยอดอีหลี เขียวงามขนาด บ่ใหญ่ส่ำที่จอยไปเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งทางนี้ พุ้นน่ะ ซีดเซียว เพราะว่ามันขาดน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เหลือง พุ้นน่ะ ขาดน้ำแล้วเหลือง ปีนี้หิมะตกหน่อยซั่นแล้ว เบิ่งกอนี่จ้ะ กอนี่พอดีเล็มอยู่นี่พุ้นน่ะ งามอยู่พุ้นน่ะ เลือกเอาพุ้นน่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวสิพาตัดจ้ะจ้ะเด้อ ตั้งกล้องจักบาทกัน ก็มันอยู่ข้างล่างพี้ แต่ว่าเด็ดเอายอดอ่อนๆ เด็ดเอาใบอ่อนๆ เพิ่นก็ได้ดอก ปล่อยให้ ถ้าไปตัดแล้วมันได้ไปถูกกออย่างอื่นเพิ่น พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลือกเอายอดอ่อนๆ เพิ่น พอแล้วจ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ พุ้น แค่นี้ก็เลิศอยู่ เห็นว่าก็ได้ พาต่อจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ เสียอย่างเดียวมันขาดน้ำจ้ะ สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ คักขนาดเลย เสียอย่างเดียวขาดน้ำ ตกมาใส่นี่เด้อฝนเลย สิจอยสิได้พามาเก็บเอากองงามๆ ไปจ้ะ ไปหาต่อเฮา พุ้นน่ะ ที่ทูพ่อแม่พี่น้องกอนี่ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย บัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่ดินทราย ล้างกัน บ่แม่นว่าล้างง่ายเด้พ่อแม่พี่น้อง ล้างยากๆ เพิ่นนั่นเพิ่นจับทรายแม่จ้ะ ล้างนี่ล้างสามน้ำสี่น้ำพุ้นเด้นี่ บ่แม่นล้างง่ายๆ เด้อ ล้างยากอีหลี เมื่อกี้นั่นหมออั่นส่งข้อความมา ว่าเขาเจ้าจัดยาให้จอยว่าซั่น ให้จอยเอาไปเอาอยู่ร้านขายยา นี่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี จัดยาให้จอย จอยปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าแล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นหัวเข่าอักเสบหั้นแหมจ้ะ ก็เลยโทรไปหาหมอ หาหมอประจำจอยนี่ละ บอกว่าฉันนั่นบ่อยากเข้าไป พวกเธอจัดยาให้ฉันได้บ่ เพราะว่าฉันเคยไปหาพวกเธอแล้ว เกี่ยวกับไอ้กรณีนี้ว่าซั่น เพราะว่าคนไข้มันหลาย เขาเจ้าก็เห็นใจเพิ่นอยู่ ในเมื่อเพิ่นเข็น เข็น เพิ่นว่าตกภาษาจ้ะ ในเมื่อเพิ่นฮู้จักยา ตัวยาเฮาอยู่แหมจ้ะ ที่หมอเพิ่นให้มากินน่ะมันก็หมด ครีมมันก็หมด ให้มากินมาทามาครีมมันก็ยามันก็หมด ก็เลยบอกว่า เออ จัดให้ฉันแหน่ ฉันจั่งบ่ได้เสียเวลาเข้าไปข้างใน พวกเธอก็สิได้มีเวลาตรวจคนไข้คนอื่นนำ เพิ่นก็จัดให้เลย เพิ่นเขียนมาเมื่อกี้เนี่ย ส่งข้อความมาเมื่อกี้แล้ว ฉันจัดยาให้เธอแล้วเด้อพะนะ จะออกจากป่าแล้วจอยก็สิแวะไปเอาอยู่ร้านขายยา เสียเงินเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าบ่เสียเงินเด้อ บ่ได้จ่ายยาให้ฟรีคือบ้านเฮานะ โรงพยาบาลอยู่นี่ บ้านเฮาน่ะไปหาหมอนั่น จ่ายยาอยู่ในโรงพยาบาลเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ไปหาหมออยู่ที่หนึ่ง ไปเอารับยาอีกอยู่ที่หนึ่งเด้อจ้ะ บ่ได้แม่นที่เดียวกัน ต้องขี้เบิ่งดีๆ เพราะว่าอันนี้ เพราะว่ายอดอวบๆอ่อนๆ เพิ่นก็แอบอยู่ข้างล่างพี้แหมจ้ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เป็นจั่งใดพวกเจ้ากินไป พามานั่งงัดนั่งแงะ ช่วงนี้ก็บ่อดแต่ผักกินแล้วจ้ะ แตกพุ้นน่ะ เป็นกอเป็นกออยู่พุ้นน่ะ สุดยอดเลยนี่ แต่บ่ถืกเพิ่น อีกยอดหนึ่ง อวบจ้ะ อวบ อวบจริงๆ เห็นบ่พุ้น งามบ่จ้ะ สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งกออีกฝั่งทางหนึ่งจ้ะ มาเบิ่งกออีกฝั่งทางหนึ่ง มีอยู่ต่อหน้าแล้วก็มีอีกอยู่ ใส่กระตาจัดระเบียบให้มันสวยงามก่อนจ้ะ เบิ่งกอทางพี้ ไอ้ เบิ่งกอทางนี้จ้ะ <laughs> เขาเจ้าสิว่าจอยเว้าผู้เดียวคือบ้า สร้างจอย โอ้ย กล้องเลยสิคว่ำ คว่ำ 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 <laughs> วางตรงใดก็บ่คัก บ่แซ่บ บ่นัว วางไกลพวกเจ้าก็สิบ่เห็นความฟินความมัน วางแอบๆ จังซี่แหละเนาะ ยอดดีๆ เจ้ามาย่างจ้ะ พี้ มึงพี้ อุ้ย พี้นะ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ข้างในพี้ จักสิเข้าไปมุดตัดจังใดล่ะเว้ย มันติดเรือเขาเจ้า <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งทีเดียว เดี๋ยวขอตัดซะก่อน ตัดเอายอดมันขึ้นมาซะก่อน อันนี้สามยอดติดกันเลยเนี่ย ต้องงัดขึ้นมาทีเดียวเลยจ้ะ เห็นบ่พุ้น สามยอดติดกันเลย สวยอวบจ้ะ ยอดนี่อยู่ข้างในนี่ สุดยอดเลยนี่ ตัดแตก มันข้างล่างนี่จ้ะ เจ้าเอาเรือมาทับลง เขาเจ้าก็ทับกันยัง แนวเขาเจ้าบ่เก็บกินเนาะ บ่คือเฮา ไปแกะขึ้นมานำ พี่จ้ะ ยอดหนึ่ง เห็นบ่นี่ หมดแล้วไป แน่จ้ะ สวยงามบ่พุ้นน่ะ เฮ้ย สุดยอดอีหลี อวบเขียวเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดบ่จ้ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อ รวยๆ สุขคนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ สวยงามอีหลี ร่ำรวยเงินทองสุขคนเด้อจ้ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้น กินแซ่บๆ เบิ่ง <laughs> สับลาบอยู่ เพิ่นบ่ได้น้ำซื่อๆ บ๊ายบายค่ะ